รถดีราคาเด่นเน้นบริการ ไลน์แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับเจ้า PPV ค่ะ เป็น ISUZU MU-X ค่ะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ DdI คือบอกเลยว่าได้เครื่องยนต์ตัวใหม่นวัตกรรมใหม่ของเจ้า Isuzu แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูสมรรถนะมาดูออปชันนะคะ แล้วก็มาดูความสวยของตัวรถกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ มากันที่ด้านหน้าเลยค่ะ โคมไฟหน้านะคะ มีความเหลืองจากการใช้งานมาทั่วๆไปเลยค่ะ บอกเลยว่าคือรถปี สองพันสิบหก ใช่ไหมคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ ถ้าเทียบ ห้า ปีนะคะ โคมไฟเนี่ยมีความเหลืองตามการใช้งานค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีความแตกหรือว่าการใช้งานมาที่หนักหรือว่ารอยหินกระเทาะเลยค่ะนะคะ มาต่อกันที่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟ daytime เวลาไฟขับรถขับเคลื่อนนะคะ ก็จะมีไฟที่ส่องสว่างติดมาให้เลยนะ กระจังหน้าค่ะ ได้กระจังหน้าแบบโครเมียมสีเงินนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ค่ะ ก็จริงๆแล้วตัวเจ้า ISUZU MU-X เนี่ยเวลาอยู่บนถนนมันก็โดดเด่นตามสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับบางคนที่เป็นสาวกสาวกของเจ้า Isuzu เนี่ยก็คือจะชอบมากๆกับการ MU-X กับ D-Max หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรถตลาดที่ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่หาง่าย หรือว่าการ maintenance ที่ค่อนข้างง่ายนะคะ ไม่ว่าจะรถอุบัติเหตุนะคะ เสียอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอ้อยมั่นใจว่าทุกอู่สามารถดูแลและ maintenance เจ้า Isuzu คันนี้ได้แน่นอนค่ะ โอเคป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ จะเป็นป้ายสงขลาแต่ว่าเดี๋ยวทางร้านนะคะดำเนินการย้ายเข้าเป็นป้ายกรุงเทพให้เพื่อนๆกันเลยนะคะ สีนะคะก็มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างทั่วไปนะคะ แต่รับประกันว่าไม่มีแผลสดนะ มีรอยหินกระเทาะบ้าง มีรอยขนแมวบ้าง เพราะว่าคันนี้อ้อยได้มาอ้อยไม่ได้มีการเคลียร์สีหรือทำอะไรเลยนะคะ คือปกติของรถสีดำมากๆเลยที่มันจะมีรอยขนแมวบ้างทั่วไปมากๆค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ตัวล้อนะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยของ Isuzu เลยค่ะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวดอกยางยังหนาๆแน่นๆนะคะ ยังสามารถใช้งานได้เลยนะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีการรั่วซึมของโช้คเลยค่ะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์มากๆค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ มีบันไดเสริมข้างติดตั้งขึ้นมาให้แล้วนะคะ แอบเห็นรอยถลอกนิดนึงตรงนี้นะ น่าจะฟุตบาทค่ะ เป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ กับการที่จอดรถด้านข้างแล้วมีขูดนิดนึง เดี๋ยวทางร้านเก็บและสปาให้อยู่ในสภาพที่สวยงามค่ะ ฝาครอบกระจกนะคะ เป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคะ กุญแจค่ะจะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยค่ะขึ้นรถสะดวกสบายมากๆเลยค่ะกดปลดล็อกนะคะเปิดประตูเข้ารถได้เลยมาดูกันที่แผงข้างเลยนะคะแผงข้างเป็นสีครีมค่ะตัดกับลายไม้แบบนี้เลยนะคะสภาพสะอาดสะอาดเลยค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างค่ะโครงสร้างด้านหน้านะคะโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะเห็นอาร์คชัดๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ประตูด้านข้างนะคะสีเต็มนะไม่มีแผลสดนะคะทุกอย่างคงสภาพสีเดิมสวยๆเลยค่ะแผงข้างนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันค่ะ อ่ามาดูกันที่โครงสร้างต่อเลยนะโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะเพื่อนๆได้ไปโครงสร้างเดิมแน่นอนเพราะว่าทุกคันถ้าคนที่เคยดูอ้อยรีวิวจะรู้เลยว่าคืออ้อยเปิดให้ดูจริงๆเพื่อความสบายใจของลูกค้านะคะที่จะซื้อรถไปก็คือบอกเลยว่ารถมันเดิมจริงๆนะโอเคด้านหลังนะคะมาที่ด้านหลังเนี่ยอ่ะเห็นรอยแบบรอยขนแมวนิดหน่อยอาจจะเกิดจากการที่ขนของนะคะแล้วก็ขูดรถตัวรถนิดนึงนะตรงนี้ถ้าลูกค้าซีเรียสเดี๋ยวอ้อยเก็บให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะที่ปัดน้ำฝนหลังไฟเบรกดวงที่สามนะคะกล้องมองหลังทุกอย่างมีครบหมดเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัว ไฟทับทิมท้ายนะคะสมบูรณ์มากๆฝากระโปรงท้ายเปิดใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะเพียงแค่กดแล้วก็เปิดได้เลยนะคะมันเป็นโชคนะแบบนี้เลยนะด้านท้ายตัวรถนะคะก็จะมีกล่องเก็บของเนาะเบาะแถวที่สามสามารถปรับพับได้นะคะช่องชาร์จไฟสิบสองโวลต์อยู่ด้านหลังด้วยเผื่อบางทีเราไปเที่ยวเนอะขึ้นเขาแคมปิ้งเสียบชาร์จไฟต้องการใช้ไฟหรืออะไรอย่างนี้นะคะสามารถใช้งานได้เลยนะแล้วก็โครงสร้างด้านหลังหืมเดิมค่ะน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีแกะนะคะการันตีโครงสร้างเดิมเลยค่ะทั้งสองฝั่งซ้ายขวาไล่เรียงมาที่รางน้ำทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะเบาะแถวสามคือใช้งานง่ายมากถ้าจะพับนะคะแค่เพียงดึงแล้วก็ดันกดลงไปได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเอามาให้ดูว่าเวลาที่เราใช้งานเบาะแถวที่สามแล้วนะคะยังเหลือพื้นที่ที่สามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้อยู่เลยนะไม่เล็กเพราะว่ามันเป็น PPV คือเป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์อยู่แล้วนะคะการใช้งานเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมอยู่แล้วด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารนะคะรองรับน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะก็คือเปิดเติมดีเซลได้เลยค่ะ ประตูบานต่อไปนะคะแผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะโครงสร้างนะคะเห็นอาร์คชัดๆนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะทุกอย่างคงสภาพที่สมบูรณ์ถ้าโดนอ้อยจะบอกโดนถ้ามีอะไรที่ต้องเก็บอ้อยจะบอกเลยนะคะด้านข้างตรงนี้นะคะเพื่อนๆสีเต็มนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีแผลสดนะคะประตูบานต่อไปนะคะสภาพสวยๆไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะเอามือลูบให้ดูได้เลยนะคะโครงสร้างด้านหน้าค่ะเห็นอาร์คชัดๆนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างคงสภาพที่สมบูรณ์หมดเลย ถ้าลูกค้าอยากได้ ISUZU MU-X สักหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ซีซี ดีเซล เครื่อง DdI นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของเจ้า Isuzu แล้วนะ โอเค คือสภาพเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องแห้งๆค่ะ ไม่มีการรั่วซึมจากการใช้งานนะคะ บอกเลยว่าซื้อรถกับเรานะคะ เราการันตีให้ลูกค้า หนึ่ง ปีเต็มๆค่ะ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปก็มีการแถมรับประกันไปด้วยใช้รถแบบสบายใจหายห่วงกันได้เลยค่ะ มาดูกันที่สิ่งสำคัญนะคะของการดูรถคือแผ่นเพจค่ะ นี่เลยนะคะ ไม่มีขยับนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะและแผ่นเพจนะคะ อยู่ที่คานหน้า ถ้ามีการถูกชนหรือกระแทกนะคะ รับประกันว่าคานเป็นตัวรับแรงกระแทกอันดับแรกเลยนะคะ เพจไม่มีไขไม่มีแกะการันตีว่าโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะน็อตเดิมนะ ไม่ไขไม่แกะเช่นกันค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมค่ะ ใครได้ไปบอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถดีไซน์มานะคะ เป็นเบาะหนังสีครีม สีเบจนะคะ คอนโซลเนี่ยเป็นสีเทาหมดเลยนะคะ ตัดกับ metallic สีเงินแบบนี้เลยนะ คือตัวสภาพเบาะนะคะ ฟองน้ำยังหนาๆแน่นๆนะคะ ไม่มีการยุบตัวหรือทรุดตัว ตัวสภาพเบาะตรงนี้นะคะ เป็นหนังสีครีม คือถ้าจะมองว่าสีครีมเป็นสีที่ดูแลค่อนข้างยากเนอะ ก็จะมีรอยเลอะบ้างทั่วไปนะคะ แต่ว่าสภาพหนังเนี่ยจะไม่ได้มีการแตกหรือย่นหรืออะไรเลยนะคะ ยังมีความตึงอยู่ ก็คือลูกค้าที่ได้ไปเนี่ยไม่ต้อง maintenance แล้วนะคะ สามารถเอาไปแล้วใช้งานได้เลยค่ะ สภาพคอนโซลนะคะ ก็นี่เลยใหม่ๆเลยนะ เป็นช่องเก็บของได้สองอันด้วยนะคะ ทั้งลิ้นชักบนแล้วก็ลิ้นชักตรงข้างล่างนะ บนนี้ด้วยนะ คือช่องเก็บของเขาค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ หน้าจอตรงนี้นะคะ แสดงผลพวก ดี วี ดี นะคะ Map Google Map นะคะ หรือว่าช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ จะแสดงผลที่ตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวกล้องมองหลังด้วยค่ะ ที่อ้อยบอกไว้เนอะว่าเวลาที่ถอยรถจะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ แอร์ก็จะเป็นสวิตช์แอร์นะคะ แบบนี้เลยนะ ก็คือปรับหมุนได้เลยค่ะ เปิดพัดลมแอร์นะคะ ทิศทางของแอร์ อากาศหมุนเวียนภายในรถ น้ำยาแอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะอยู่คอนโซลนี้ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค มาต่อกันที่เกียร์นะคะ เกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะแล้วก็เบรกมือที่วางแก้วช่องเก็บของนะคะ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะคะ เพราะว่าได้ได้นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่แล้ว แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็คือครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้าพวงมาลัยของอ้อยนะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถรับสายวางสายบลูทูธนะคะ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่นนะคะ จากพวงมาลัยได้เลยนะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ จะเป็นสวิตช์ฉีดน้ำฝนนะคะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะ ฝั่งขวาสุดค่ะจะเป็นระบบไฟค่ะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เปิดไฟหน้านะคะ ก็ถือว่าใช้งานง่าย ๆ แบบครอบคลุมมากๆนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่าว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เลขไมล์คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตัวหน้าจอไอ้ว่าเขาดีไซน์มาสวยดีนะ สวยกว่า สวยกว่าตัวเก่าเหมือนมันมีตัวแบบมีความแบบว่าดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค มาที่ขวาสุดตรงนี้เลยจะเป็นสวิตช์ปรับกระจกค่ะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแล้วก็สามารถพับกระจกได้ด้วยนะคะ ขวาสุดของไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น central lock ค่ะ แล้วก็ตัวล็อกกระจกนะคะ เป็นออโต้หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับนะคะ การใช้งานเนี่ยด้านหน้าคือครอบคลุมมากๆแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแถวด้านหลังกันนะคะ ว้าว มีหน้าจอด้วยนะคะ บ้านไหนมีลูกนะคะ เดินทางต่างจังหวัดนะ สามารถเปิดเพลง เปิดการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้น้องดูไปได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะ งองแงหรืออะไรเลย เรามีการ์ตูนนะคะ ทุกอย่างจะจบและรถก็จะสงบมีความสุขในการเดินทางแน่นอนค่ะ แอร์นะคะก็จะมีทั้งแถวกลางแล้วก็แถวหลังสุดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย แล้วก็สภาพเบาะด้านหลังเนี่ยก็คือใหม่เหมือนด้านหน้าเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีการยุบตัวหรือการย่นของตัวเบาะเลยนะคะ ถือว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆค่ะ โอเค เดี๋ยวไอ้จะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ดูไอ้รีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไอ้ย้ำอีกครั้งนึงนะ วันนี้ไอ้อยู่กับเจ้า ISUZU MU-X เครื่อง หนึ่งจุดเก้า DdI ตัว ดี วี ดี นะคะ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ วันนี้อ้อยเอามาทำราคาขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โปรโมชั่นดีๆยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรายังมีค่ะ เรทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะคะ หนึ่ง ปีแรกค่ะ หรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ให้ตลอดอายุสัญญายาวนานสูงสุดถึง ห้า ปีกันไปเลยค่ะ หรือค่ะยังมีการให้เลือกผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค ดูคลิปนี้แล้วอยากได้รถแล้วนะคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกส อง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆกันเลยค่ะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.